แล้วก็วันนี้ก็จากกันด้วยคำพูด ของท่านว.วชิรเมธีนะครับเป็นผู้ประพันธ์เรื่องธรรมะติดปีกและธรรมะดับร้อนนะครับที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันนะครับท่านว่าไปอย่างนี้ครับการอยู่กับคนไม่ใช่คนสองคนมาอยู่ด้วยกันแต่ยังหมายถึงการเอาความรักความรู้สึกค่านิยมรสนิยมสติปัญญามาสมรสนะหรือปรับให้สมกันนะครับ
ค่ะ และถ้าตระหนักรู้เช่นนี้นะคะต่างฝ่ายต่างย่อมเคารพให้เกียรติเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยในที่สุดจะกลมกลืนเข้ากันได้สนิทเหมือนน้ำกับน้ำนมไม่ใช่น้ำกับน้ำมันที่แม้อยู่ด้วยกันแต่ก็เหมือนแยกกันอยู่
โอ้โห
นะคะ
นะฮะนี่ เป็นคำเขียนของพระเลยนะครับแหมลึกซึ้งทีเดียวเอาละครับแล้วพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ